ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ Hatsan ของผม Escort 14 นิ้ว <laughs> ก็วันนี้ผมจะมาทำรีวิวให้ละเอียดละเอียดหน่อยสำหรับท่านที่ต้องการจะซื้อตัวนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ บรรจุภัณฑ์เขาเลยครับ ก็มาเป็นกล่องแบบนี้ นะครับ เปิดกล่องขึ้นมา ว่าร้านแถมอะไรมาให้บ้างนะครับ ก็ที่ผมได้มาคือที่แถมคือคู่มือนะครับ คู่มือ Hatsan ทั่วไป นะครับ แล้วก็ อันนี้ ถ้วยรองกระสุนสำรองกับ ซีลโอริง แล้วก็แผ่นตัวนี้จะเป็นแผ่นรองท้ายของ น่าจะเป็นของ ตัวรองผ่านท้ายตัวนี้นะครับ ว่า สำหรับท่านที่ยังไม่พอดีก็ต้องการรองให้มันยาวขึ้น แต่ผมว่ายาวขึ้นไม่มาก สายสะพายครับ สายสะพาย ได้สายสะพายมานะครับ สายสะพาย ตัวล้างแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวนี้เป็น ตัวเสียบบล็อกที่แมกกาซีนไว้นะครับ อย่างนี้ ซึ่งปืนลูกซองทุกตัว น่าจะมีตัวนี้มาให้ ก็ถอดออกเรียบร้อยครับ ตัวนี้ มันเป็นอะไรในปืนผมนี่แหละครับ เป็นอะไร เดี๋ยวมาดูกันครับ เรื่องรีวิวการถอดประกอบ ผมคงไม่ทำหรอกครับเพราะว่ามี บางท่านที่ทำไว้แล้วซึ่งละเอียดกว่าผมนะครับ ผมเลยไม่ทำว่าถอดยังไงประกอบยังไงนะครับผมรื้อออกมาให้ดูเป็นชิ้นๆเลยดีกว่าครับ Hatsan ตัวนี้ ก็จะถอดเหมือนกับ Hatsan ทั่วไป ผมแยกชิ้นส่วนมาให้ดูเลยแล้วก็เทียบความต่างซึ่งผมเคยทำมาแล้ว เคยไปลองมาที่สนามยิงปืนกับคูโก้นะครับ สิ่งที่ต่างมีสปริงตัวนี้สปริง recoil ใส่อยู่กับ คาบแมกกาซีนตัวนี้อยู่นะครับ ของตัวนี้จะ ความโตของเส้นสปริงเนี่ยจะโตกว่า MPA แล้วก็ความยาว ก็จะยาวกว่า MPA เหมือนกัน นะครับ ถ้วยดันกระสุน ให้มาเป็นพลาสติกใสแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่ารุ่นอื่นจะเป็นแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่า ส่วนตะเกียบ กับชุดลั่นไกลูกเลื่อน เป็นเหมือนกับ Hatsan ทั่วไป ซึ่งของผมได้มาเนี่ยเป็นสีขาว เป็นสีขาวก็จะต่างกับสีดำ คือ ไกปืนแล้วก็ โก่งไกซึ่งผมทำรีวิวไว้แล้ว นอกนั้นอย่างอื่นเหมือนกันหมดครับต่างกันแค่สี อย่างเดียว ปัญหาที่ผมเจอกับปืนตัวนี้ซึ่ง ไม่รู้ว่าท่านเจ้าของปืนท่านอื่นจะซีเรียสหรือเปล่า แต่สำหรับผมไม่มีปัญหาครับ ตอนรับมาใหม่ๆซึ่ง หลายๆคนถ้าติดตามผมอยู่ก็คงจะรู้ว่าผมเจอปัญหาอะไรมาบ้าง นี่เลยครับลำกล้อง ตอนแรกนั้น ไม่ทะลุเลย1รู ตอนนี้ ทางร้าน เจาะให้ใหม่แล้วครับ ทะลุแล้ว2รูครับผมดีใจมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเจอไม่รู้ว่า Hatsan ท่านอื่นเจอหรือเปล่าแต่ที่ผมสอบถามกับเพื่อนๆที่ใช้ แล้วก็ ครูสอนยิงปืนครูโก้ก็เจอเหมือนกันคือ การป้อนลูกกระสุนครับผมมีปัญหามันมากตอนแรกผมแทบจะปาทิ้ง ตัวนี้ครับนี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหม ตัวนี้แหละครับ นี่ นี่แหละครับ ตอนแรกที่ผมยังไม่ได้เจียออก ตัวนี้ยาวออกมามาก ทำให้ผมป้อนกระสุนแล้วมันติดติดขัดขัด คือดันไม่เข้าเลยครับ ผมเลยเจียเลยนี่เห็นไหมครับเจียซะ มันใช้งานยากนัก ผมไม่มีปัญหาแล้วครับไอ้เรื่องตัดแต่งเจียขอให้ปืนผมใช้ได้พอ อีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือว่า พวก มุมตามมุมตามขอบเนี่ยครับ ตามมุมตามขอบของปืนเนี่ย ค่อนข้างคม คมมากครับ คมมากๆเลยครับ ผมว่าสักวันหนึ่งผมต้องเจียมันอีกแน่ครับ แล้วก็ช่องป้อนกระสุนรู้สึกว่ามันจะแคบ ค่อนข้างจะพอดีกับกระสุน ใส่ลูกก็ติดขัดนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ ก็ระบบปฏิบัติการเหมือนกันทั่วไปครับ ถามว่าซื้อมาคุ้มค่าไหม คุ้มค่าแน่นอนครับ อันนี้เป็นสลัก ไกปืนนะครับ ส่วน ที่ผมติดไว้เมื่อกี้นี้ ตัวนี้คืออะไรใช่ไหมครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกสปริงครับ มันเป็นเหล็ก หน้าตามันแลเหมือน จะสนิมขึ้นง่าย แต่มันก็ไม่ได้หนักอะไรกับชีวิตผมหรอกครับ แต่ผมว่ามันเกะกะ มันอุดอยู่อย่างนี้ครับ นี่ครับบล็อกสปริงไว้ไม่ให้มันเด้งออกมา ผมก็เลย มันหดอยู่ข้างในอย่างนี้นะครับ ผมก็เลย บีบแล้วดึงมันออกมาซะ จะได้ไม่เป็นปัญหากับผม แต่เวลาถอดเข้าถอดออกเนี่ย สปริงมันจะเด้งตามออกมา ก็มาถึงลำกล้อง ตอนนี้ผมยิงไปประมาณ10กล่อง ในระยะเวลา1เดือน สังเกตเห็นตัวนี้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ สังเกตดีนะครับ มันจะไม่กลมเหมือนเดิม แต่ออกมาวันแรกเนี่ยกลมครับ ซึ่งผมคิดว่ามันก็ควรจะ สึกหรอบ้างตามกาลเวลาครับ เรื่องนี้ไม่ซีเรียส แต่ถ้าถามว่ายิงไปเป็นร้อยๆกล่องพันๆกล่อง มันจะสึกหมดไหม ผมว่ามันไม่น่าสึกหมด เพราะว่า วิธีการทำเขาชุบแข็งมา มันคงได้สุดแค่นี้แหละครับ สภาพของลูกสูบ ปกติครับ ไม่มีปัญหาอะไร โอลิง ปกติยังไม่ได้เปลี่ยนครับ โดยรวมแล้ว ผมว่ามันก็โอเคนะครับ พอดีวันนี้เพิ่งไปยิงมาจะถอดล้างซะหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมจะ ทำให้ชมกันใหม่ สวัสดีครับ